ดูดวงชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องการงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
งานเดือนนี้นะคะ คิดว่าจะมีเรื่องของคำพูดคำจา หรือว่ามีเรื่องของความที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ ไม่ค่อยที่จะ ความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของการงานกับทีมในเพื่อนร่วมงานนะคะ เดือนนี้เลยทำให้การงานเนี่ยมันรู้สึกว่ามันติดขัดนะคะ รู้สึกว่าเบื่อไม่อยากทำงาน รู้สึกว่า งานติดขัดไปได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ท่านที่มองหางานใหม่อยู่นะคะ อาจารย์คิดว่าให้รอไปก่อนเนาะอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ที่จะตัดสินใจเลือกงานในเดือนนี้นะคะ ต่อมาดูเรื่องการเงินนะคะของชาวราศีพฤษภ เรื่องเงินเดือนนี้นะคะ รายจ่ายที่เป็นรายจ่ายระยะยาวอะค่ะ ทั้งหลายไม่ว่าหนี้บ้านหนี้รถนะคะ หรือว่าหนี้อะไรต่างๆก็ตามที่มันยืดยาวยืดเยื้อมาแล้วอ่ะจะมีการปิดจบ จะมีการปิดหนี้ก้อนเก่าเพื่อที่จะไปสร้างหนี้ก้อนใหม่ที่เป็นก้อนเดียว หรือว่ามีการ เขาเรียกว่า สร้างหนี้ใหม่ที่ทำให้เราบริหารหนี้ได้ดีขึ้นนะคะหมายถึงว่าอาจจะได้ดอกเบี้ยที่มันดีขึ้นที่มันถูกกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะคะ เดือนนี้การเงินจะมีการจัดการบริหารที่ดีนะคะ ต่อมาเรื่องความรักนะคะ อาจารย์ดูแล้วเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของ คำพูดคำจาที่ไม่ค่อยน่ารักนะคะ เรื่องของทิฐิสูง เรื่องของการเอาแต่ใจนะคะ แล้วก็อยากให้ระวังเรื่องของ บุคคลที่3ด้วยนะคะ ที่จะเข้ามาทำให้ความรักเนี่ยเกิดการระหองระแหงอะไรขึ้นมานะคะ ก็ให้เฝ้าระวังนะ แต่ว่าไม่ให้ จะผิดจะถูกกันนะคะ แต่เพียงแต่ว่าให้เฝ้าระวังคนรักของคุณให้ดีนะคะ ต่อมาเรื่อง สุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้ ดูแล้ว เดือนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการยืน เดินนานๆ มีเรื่องของข้อเท้าข้อเข่าอะค่ะ แล้วก็ข้อมือด้วยนะคะ หรืออาการปวดหลังอะไรเนี่ยเป็นไปได้หมดเลยนะคะ ก็อยากให้ระวังสุขภาพ เรื่องประมาณนี้นะคะ ต่อมาในเรื่องของการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ ท่านทำบุญตามศาสนาที่ท่านนับถือนะคะตอนนี้ขึ้นไพ่ Hierophant คือไพ่พระนะคะ ถ้าท่านนับถือศาสนาอะไรก็ตามท่านไปทำบุญตามแบบศาสนาของท่านที่ท่านนับถือได้เลยนะคะอย่างเช่นท่านเป็นชาวพุทธนะคะท่าน เข้าโบสถ์ไหว้พระนะคะทำบุญถวายปัจจัยที่เป็นค่าน้ำค่าไฟหรือว่าชำระหนี้สงฆ์ต่างๆก็ได้นะคะถ้าท่านเป็นศาสนาอื่นก็ทำตามศาสนาอื่นที่ท่านนับถือนะคะในการให้ทานหรือว่าในการเข้าโบสถ์ได้เลยได้ทุกอย่างเลยนะคะเดือนนี้ดีมากๆเลยนะคะก็จะทำให้เคราะห์ที่ร้ายนะคะกลายเป็นดีได้นะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์